เจ้าคิดจะสร้างทางไปเมืองนายยะยัง เมืองนายกำลังละซ้ำละสาย มีปัญหาภายในกันอยู่
ลูกก็คิดที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับแคว้นเชียงรัฐของเราไงครับเจ้าพ่อ เจ้าพ่อครับ ขอเพียงเงินสนับสนุนสักก้อนให้ลูก ลูกจะแสดงให้เจ้าพ่อเห็นว่า ลูกมีความสามารถไม่แพ้ใครเหมือนกัน
จะได้จะได้ พ่อก็บอกอนุมัติโครงการนี้คือเจ้า ถ้าเจ้ามีเวลามากนัก ก็กลับไปดูแลลูกเมียของเจ้า บดีทำให้ท่านรัฐมนตรี ท่านขุ่นข้องหมองใจ เข้าใจก่อน
ครับเจ้าพ่อ สวัสดีครับเจ้าเกษมศักดิ์
สวัสดีครับเจ้าขวัญฟ้า
เชิญครับ
ขอบคุณครับ
ต้องขอโทษเจ้าด้วยนะครับ ที่ให้เจ้ามาพบผมไกลถึงขนาดนี้
บ่เป็นอย่างครับ ผมเองก็ใคร่หันพาผู้เจ้ามาเมินละ และอย่างหนึ่งผมยินดีจัดหนักครับที่จะได้มีส่วนร่วมในการสร้างอาณาจักรนี้
แล้วเจ้าพ่อจะได้เห็นว่า ไม่ต้องอาศัยบารมีของเจ้าพ่อ ผมก็สามารถสร้างอาณาจักรของตัวเองได้ ว่าแต่เจ้าได้สินค้ามาหรือยังครับ ครบถ้วนตามที่สั่งหรือเปล่า
ครบครับ ตอนนี้สินค้าอยู่ที่ชายแดนเจียงรัฐ รอขนสินค้ามาที่นี่ได้ทุกเมื่อเลยครับ แต่ผมว่าตอนนี้เรามาตกลงเรื่องตัวเลขกันก่อนดีกว่าบ่ครับเจ้า ถ้าจะให้ยุติธรรมนะครับ ห้าสิบห้าสิบดีกว่าครับเจ้า
สามสิบเจ็ดสิบ เจ้าแค่มีหน้าที่หาสินค้าเท่านั้น ส่วนผม ต้องช่วยเปิดทางให้ และถ้าไม่ใช่ผมแล้วก็ ลูกค้าคงไม่ตกลงง่ายๆ แต่ถ้าเจ้าอยากจะร่วมงานกับผม แค่ครั้งนี้เพียงครั้งเดียว ก็ไม่เป็นไร ผมมีคนอื่นรอที่จะร่วมงานกับผม อีกเยอะแยะ ว่าไงครับเจ้า
ตกลงกันได้ครับ เฮาตกลงกันที่เจ็ดสิบสามสิบ
อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิครับเจ้า เงินอีกมากมายมหาศาลกำลังรอเราอยู่ข้างหน้า เพราะตอนนี้ไม่ใช่แค่เมืองนาย ที่ต้องการอาวุธสงครามของเรา ยังมีเมืองยางเมืองยองแล้วก็เมืองเป็ง และอีกกี่แคว้น ที่ต้องการสินค้าของเรา
คุณโยธินครับ ผมเอาอาหารมาให้คุณโยธินนะครับ
ขอบคุณครับ นี่ คุณพี่สั่งให้คุณ ไม่มาพบผมไม่ใช่เหรอครับ รีบกลับไปเถอะนะครับ
ผมไม่กลับหรอกครับ คุณโยธินบาดเจ็บอย่างเงี้ย จะซ่อมต่อได้ยังไงครับ และอีกอย่างเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณพี่รู้ ผมก็ไม่กลัวหรอกครับ
อานนท์ พี่สั่งอะไรเธอไว้ทำไมถึงกล้าขัดคำสั่งพี่
เออ คำสั่งที่ไม่มีเหตุผลอย่างนั้นอ่ะผมทำตามไม่ได้หรอกครับ
นี่นายสอนให้อานนท์แข็งข้อกับฉันใช่ไหม คิดว่าแก้แค้นวิธีนี้แล้วจะสำเร็จหรือไง ไม่มีทางหรอกนะนายโยธิน
คุณพี่ครับอย่าโทษคุณโยธินเลยนะครับที่ผมไม่สามารถเชื่อฟังคุณพี่ได้
ครูของเธอเป็นเชลยของสันตติวงศ์พี่มีสิทธิ์จะให้เขาทำอะไรก็ได้
ทำไมคุณพี่ต้องใจร้ายใจดำกับคุณโยธินด้วยล่ะครับ คุณโยธินเคยสอนผมไว้ว่า คนที่ชอบแสดงอำนาจ แสดงว่าเป็นคนอ่อนแอ
หยุดพูดอยู่นี้เลยนะอานนท์
หรือว่าคุณพี่กลัวว่าคุณโยธินจะรู้ว่าคุณพี่อ่อนแอ แต่คุณพี่รู้ไหมครับ ยิ่งคุณพี่กดขี่ข่มเหงคุณโยธินมากเท่าไหร่ ผมก็จะยิ่งหมดความนับถือจากคุณพี่
คุณหญิง
อานนท์ อานนท์
ผมเกลียดคุณพี่
อานนท์อานนท์
คุณหญิงครับอย่าเพิ่งตามไปเลยครับ ผมจะไปพูดกับคุณอานนท์ให้เอง
นายจะไปพูดอะไรกับเขา จะไปล้างสมองอะไรเขาอีก อานนท์เคยเชื่อฟังฉันทุกอย่างแต่พอมีนายเข้ามาในชีวิตเขาก็กลายเป็นคนแบบนี้นายทำลายครอบครัวฉัน
ผมไม่เคยทำลายครอบครัวใคร มีแต่พวกคุณหญิง ที่ทำลายชีวิตคนอื่น คุณพ่อผมต้องล้มเจ็บ จนต้องนั่งรถเข็น เพราะใคร ผมต้องหมดอนาคต เพราะใคร ผมจะบอกให้นะครับ คนที่ทำให้ที่นี่ไม่มีความสงบสุขเนี่ย คือตัวคุณหญิงเอง
นายโยธิน ยังไงนายก็คือต้นเหตุ นี่ยังซ่อมไม่เสร็จใช่ไหม ฉันรู้แล้ว ว่าฉันจะลงโทษนายยังไง
คุณหญิง คุณหญิงจะทำอะไร
จดหมายของพ่อนายมีความสำคัญสำหรับนายมากใช่ไหม ทีนี้นายจะได้รู้ว่าฉันรู้สึกยังไง นายทำลายความรักความผูกพันระหว่างฉันกับอานนท์นายสมควรจะต้องได้รับสิ่งนี้ตอบแทน ต่อไปนี้ฉันจะไม่อนุญาตให้นายเขียนจดหมายถึงพ่อนายเด็ดขาด นายจะได้รู้ว่าการอยู่อย่างคนที่ไม่มีใครเลยมันจะเป็นยังไง ฉันปล่อยให้นายอยู่สุขสบายในบ้านหลังนี้มามากเกินไปละ ในฐานะเชลยอย่างนายไม่สมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆแบบนี้ เท่าเหมย
ครับผม
เท่าเหมย
ครับผม
ปิดที่นี่ ต่อไปนี้ฉันจะให้นายโยธินย้ายไปนอนที่คอกม้าแทน
ครับครับ ให้ให้ผมช่วยครับ
ไม่ต้อง